เหลือโรงเรียนบ้านถ้ำช้างอินแปงนะคะขอตัวแทนด้วยนะคะ
ถ้าไม่มาถือว่าสละสิทธิ์ไหม
ถ้าไม่มาไม่สละสิทธิ์ค่ะดิฉันจะไปรับแทนนะคะ
เออ
ท่านผอ.นะคะหรือว่าตัวแทนนะคะจากโรงเรียนบ้านถ้ำช้างอินแปงนะคะมารับเงินสนับสนุนจาก
ขอเชิญตัวแทนโรงเรียนท่าช้างอินแปลงครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
ครูอยากให้เพื่อนเขาเจ้าตั้งใจมาตั้งแต่ สิ้นปีงบประมาณวันนี้เขาเจ้าตั้งไว้ อยากให้
ทางชมรมผู้สูงอายุของบ้านไทยนิยมนะคะคณะกองยาวเพชรนาวังนี่ไปรับเขาเรียกว่าอะไรคณะศึกษาดูงานมาแล้วนะคะ
ใช่
ล่าสุดนะคะ
ศึกษาดูงานก็ตรงนี้ด้วย
จากจังหวัดหนองคายนะคะ ถือว่าเป็นชมรมผู้สูงอายุ ที่เข้มแข็งนะคะ โดยกองยาว การตีกองยาวนะคะของตำบลวังทองเรานะคะได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกทองคำประพฤติธรรมท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังทองนะคะท่านให้การสนับสนุนนะคะ การตีกองยาวจำนวนทั้งหมด
เชื่อได้ว่านะ
ค่ะ
ซ้ำใดซ้ำหนึ่งตีบ่ได้เด้
ตีบ่ได้ค่ะตีบ่ได้
ขนาด ไอ้คิดจังสิแม่น้องน้อย
ค่ะว่าจังไหนค่ะ
เมื่อนั้นไอ้ไปหาร้องเพลง
ค่ะ
อัน ไปตบมือให้เขาเจ้าซื่อๆนะ
ค่ะ
ไอ้ยังตีมือควันจังหวะอยู่
แมนบ่เนาะ
แต่ว่า ศิลปะการแสดงของเพิ่นเนี่ยแต่ว่าเพิ่นมีครู่ดีค่ายดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับร่วมสืบสานวัฒนธรรม ส่งมอบให้กับลูกหลานตั้ง3 รุ่นแล้วตอนนี้
ตั้ง3รุ่นนะคะทั้งหมด3รุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเด็กเพชร ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเด็กนะคะเพชรชาววังนะคะต่อด้วยรุ่นเยาวชนนะคะ เพชรผาเสือแล้วก็รุ่นผู้สูงอายุนะคะโอ้ยขันบอกกันสีว่าอยากปันไหนเนาะพอเนาะ เพชรนาวังนะคะ เฮ้ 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 ผู้ดังอยู่บนแต่อยากลุกขึ้นฟ้อนด้วยกันเนาะค่ะเนาะ สามารถร่วมสนุกได้นะคะครูบาสนะคะพร้อมคณะนะคะ
ได้แจ้งมา
ครูบาสนะคะฟ้อนน้ำไหนด้วยค่ะเด้อ
ได้รับแจ้งมาจากที่ปรึกษาสภาวัฒนธรรมอำเภอนาวังของเรา
ค่ะ
ชุดการแสดงชุดนี้ นะครับจะไปแสดงที่อำเภอ
น้องสองห้อง
หนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นนะครับในวัน้ที่
ขอนแก่น โอ
16 เมษายน 2568 นะครับ
อ่อนซ่อนเพิ่นเนาะค่ะรวมทั้งการรำด้วยไหม
เพิ่นก็เลยไปต่อรองกับเพิ่นว่า คือหน่อยห้องแท้วะนะ
โอ้น้องสองห้องโอ้
อีพอบอกไปแล้วว่าเออดีละ